ง่ายหมองไง
ว่าแม่นน้ำคอยลงบ่นี่ฮะ
ฮะ
น้ำคอยลงบ่
น้ำ คอยลงบ่
คือซ้ำเก่า อึ๊บอึ๊บมาแล้วพี่น้องนี่แหละครับอ้าวอาญาอาญาอยู่ เขาดีอยู่ครับพี่น้องเขาดีอยู่ 4 บาทหาแล้ว แนวตัก
แนวตักก็
โอ
สมประกอ้บดอกค่ะ
ยแนวตักก็ได้ แนวตักหน่อยเกินไป
เอาสิบ่เต็มของก้อนบ่หือก้อนสิฮอดคำ
แต่มันถือที่เรื่อยๆมันก็สิเต็มมาแล้ว อึ๊บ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 เอาเขาคือเก่าครับ
ฝากข้าวไปหาพี่น้องเด้อค่ะ มาเนี่ย
มายกเอาปลาตี
มายกเอาปลาเนี่ย
พูดนะโดดกับพวกกันปลาก็ได้
ปีนี้ก็สิมีเที่ยเดียวนี่ล่ะ
ยามถือยามมาท่วมเนาะแม่เนาะ
แม่น
เพิ่งจะมาท่วมนี่แหละเนาะแม่นบ่
แม่นแม่นค่ะ
หลังจากที่เลาะหลายหม่องแล้ววันเถาะ
โอ้ยเลาะมานี่10 รอบแล้วค่ะปีนี้
เพิ่งจะมาถือปลาอ้าวได้อีกก็แล้วพี่น้อง นี่ครับสองตัวครับ
บ่ทันได้ที่ปานใด อุปกรณ์ยังคุกคักอยู่
<laughs> กำลังวอร์มอยู่
กำลังว่าง
<laughs>
ฝากไปหาไทยบ้านคุ้งหูในเด้อมาเด้อบ้านคุ้งหูเอ้ย เดี๋ยวจะโทรบอก แต่มานี่ก็ตุ้มมานี่ก็มาแบบฉุกเฉินเร่งด่วน
เออ
เดี๋ยวจะได้ย้ายรักอยู่ แต่ไทยบ้านสิกลัว
มาเบิ่งกันครับพี่น้องโอ้
บอกเขาเด้อว่าบอกไทยบ้านสิกลัว
ยตก คือมาตัวใหญ่แต่ตกปุกลงเหมือนกัน
มา
อ๋อ ปลาส่วนหลายก็เป็นปลาขาวเก๋ได้อพี่น้องปลาขาวเก๋ปลาขาว สอยนะครับ สองประเภทเป็นหลัก
ทีมงานมาจะคนมื้อนี้
มื่อนี้มาสองครับแม่
สองบ่
สองคนกับลุงโบ
บ่าวอาทิตย์บ่ผู้หนึง
บ่าวอาทิตย์เพิ่นไปธุระ มื่อนี้บ่ได้มาครับ เอา ไปครับ ปุ๊บ <laughs> เต็มเบิดแล้วว่าซั่นว่าทางมึงก็ได้ เอา ก็คือเต็มแล้วว่าซั่นบ่มีหม่องใส่ไปออดหลอดแล้วครับพุ่นละครับ กันได้หลายก็ยากเดี๋ยวเบิ่งเด้อล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> ถือคักถือเนี่ยเต็มอาญา ได้หลายก็จม ได้น้อยก็จมคน ทยอยกันเอาขึ้นฝั่งแล้วล่ะพี่น้อง แต่ละคนมันได้หลายแล้วก็ทยอยขึ้นฝั่ง เอามา ยกมาครับพี่น้อง อ่ะ อันนี้ก็สองตัว
เอาไว้เนาะ กำลังหาวอยู่มาใหม่
สันเบิดแฮงก็สิเริ่มห่างๆ มันบ่
แห้งนี่ก็สิเริ่มเนาะ ก็สิขาดย้อนจังซี่ ตัว นี่ ปิ้นดากใส่กัน นี่ดึงอันนี้ออกแล้วปิ้นดากใส่กัน
ทางนี้ลองเบิ่งเนาะ เป็นตาถืกอยู่เด้นี่ หม่องนี้ก็เป็นตาถืกอยู่ครับนี่ โอ้ นั่นน่ะ เห็นว่าโดดแล้วนั่น
ก็ไปหายายม่วน
เอา ลุ้นกันต่อครับพี่น้อง เอิบ เหลือตัวเดียว ติดข้างนอกอีกต่างหาก นั่น
แสดงว่า
ปลาก็เริ่มจะงดแน่จักหน่อยแล้ว ผู้ถ่ายก็เริ่มแบบบ่มีเสียงแล้วพี่น้อง <laughs> ถ่ายมาแต่เช้าฮอดค่ำ เสียงก็เริ่มเบิดแล้วล่ะ เอา จังหวะนี้ เอา เข้ามาคือเก่าละครับ สี่ตัว เอา หลุดไปตัวหนึ่งเหลือสาม
มันหลุดบ่เป็นของเฮา
อึ๊บ โอ้ มิด มิด โอ้ เริ่มสิห่างกับปลา ช่วงแลงๆ เริ่มบ่แล่นแล้ว ช่วงเมื่อกี้มาถืกหลายเด้อพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศช่วงแลงๆ ครับ ประมาณ 5 โมงแลงนะครับ 4-5 โมงแลง ประมาณ อาจจะเป็นประมาณนี้แหละครับ 5 โมง ก็ถืกกันอยู่ครับ บาทละตัวสองตัวช่วงนี้ ก็เริ่มจะห่างแน่แล้ว นี่ครับ เอา เข้ามา อู้ จังหวะนี้ครับพี่น้อง บ่เป็นบาทละตัวสองตัวแล้วครับ เกือบ 10 ครับ จังหวะนี้ครับผม ปลาขาวสร้อยตัวงามดีครับ เริ่มสิเข้าล็อกแล้วอันต่อ
เริ่มสิเข้าล็อกแล้ว มาเด้อ
หลังจากวอร์มโดนเติบ
ต้องตั้งโดนเติบ
สะดุ้งคุณก็ยังถืกดีอยู่คือเก่าพุ่นครับ
เอาปลาเก๋มานี่ แผงมันลุกนิกลุกนิกก็ไม่เห็น เห็นเป็นแผงเลยล่ะ อยู่ใน
ปลายังล่ะ แม่นสวายติ ตัวใหญ่ เอา สามสี่ตัว
สะดุ้งกระขาดคักแต่ปลา
ขาดก็ปล่อยมันไปซะ แต่มันตาดีปานนั้น
มันหลายตาโพด มันเลยเห็น
ฮะ ปลาเก๋เหรอครับปลาเก๋ปลาเก๋
แข็งไปเก๋
ปลาขาวเก๋
แข็ง
เออ มาคูบเอา <laughs> มันน้ำตื้นครับ
พุ่นมันน้ำตื้น
กำลังเลียนขึ้นมาพี่น้องเอ๊บเป็นไงหลอดกับเหลือตัวเดียวเน้นๆ โอ้ยหลอดเบิด
ประตูมันเกี่ยวกันด้วยนะแม่ประตู
เออ ยังว่าสันเอาซุ่มมาสักก็สิถือดีสันเด้
เอาตุ้มแม่เป็นหยังตากล้องก็ได้ก็เหลือตุ้มแน่
ซุ่มสักเอาโลด <laughs> โอ้คนนะพี่น้องเอาสะออนครับถือสุบาททางพุ่นก็ถือครับบาท2บาท3เอาเขาดีอยู่พี่น้องเขาดี เขาเนี่ยสุสะดุ้งครับ ช่วงแรงๆค่ำๆมาก็ยังถือเอาบอนมาแล้วแม่เอ๊บเดี๋ยวบ่เออเฮากับบ่น้อยหนาคือกันละ อาญะอาญะคือกัน นี่แหละครับ
อันตัวข้อกับไข่ไหม
เขาดีอยู่ เออ ก็ถือเนี่ย
บาทละครึ่งโลอยู่ดอก
<laughs> หมานอยู่หมานอยู่
มาอยู่
นี่ครับมองที่มายกพี่น้องกะเป็นลำน้ำ ห้วยสังกะเพิ่นว่ามันก็ไหลตาดไหลล้นมากครับห้วยมันน้ำมันมาไหลมันก็ไหลแสกมา ปลาก็มาซ้อมาอย่างอยู่สิล่ะพี่น้องตัวลำห้วยก็จะอยู่หม่องนี้ครับ เอาเขาคือเขาครับชูบาทครับวันนี้ปลาเก๋มาแล้วตัวบักใหญ่เลย ปลาเก๋กับปลาซอยครับ ประมาณนี้ครับตัวบักใหญ่ใหญ่ซ้ำปลามือบ่แล้วครับพี่น้อง ตัวใหญ่แห้ง นะครับ เอา
ตั้งแต่ขี่มันนั่นของสะดุ้งข้างไว้กันน่ะ
<laughs> เออ
ขอไว้
ธรรมดาละ <laughs> เอา เดี๋ยวเอาห่มไปก่อนพี่น้องแดดบดแล้ว จะได้ไทย
แดดลมฝนตก
ง่ายๆงาม
นั่นแม่ปลาตัวนั้นแม่ว่าหนีจากหันอยู่นั่น
ๆมันบ่หนีแล้วมันก็อยู่หันแล้วมันสองตัว
มันเป็นมูลปั่นกันอยู่หันตัวไปคุบเอาแม่ตัว
ไปคูบเอาไปคูบเอา น้ำตื้นๆเมื่อผมก็จับได้ตัวบักใหญ่นึงไหม พุ่นนะพี่น้องเอ้า ปลาเกียร์เริ่มกลับเข้ามาอีกแล้วครับ บาดนี้มาสาม ตัว เอา ไอ้ล่ะ <laughs> คุบยังไง <laughs> ไปใส่ละผู้นี่ไปแล้วไปแล้ว ตากล้องว่าจะไปโอ้แลนขึ้นมาแล้วมันสิมาเข้าสะดุ้งนี่ละ กำลังแลนขึ้นมานี่รวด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 มาแล้วนี่ พูดน่ะพูดน่ะแลนขึ้นมาแล้ว
อุ้ยตรงนี้ตรงนี้
แลนขึ้นมาแล้วแลนขึ้นมาแล้ว
แข็งเป็นแข็งอยู่
ขึ้นบ่ได้ถอยขึ้น เอาเขาบ่ เอายังมาพระท่านหัวเด้อพี่น้องนี่ปลา เขาตัวเดียวครับ รอจักหน่อยรอจักหน่อย
หาหมูนั่นเป็น
<laughs> มันแลนมากเลยที่มาติดอันนี้เพิ่นนี่แล้วนี่ ขึ้นบ่ได้
มันน้ำตื้นแม่มองหันเดี๋ยวเห็นเป็นแผง
เออเป็นแผงเป็นแผงแล้วหมองน้ำไส้มันเป็นสันไส้ เออเอายกแล้วพี่น้องทางนี้เป็นไงเอาอยู่ครับ เอาอยู่
ไปเก๋ก่อน เอารุ่นยังเอาไปซอย
เออ แผนกรับส่ง เออ
โซเฟอร์พา
โซเฟอร์ก็จะได้กลับน้ำเพิ่นเนี่ยบัด เออผมก็จะได้กลับผมก็มาน้ำเพิ่นคือกัน เอาขอบคุณ FC ครับที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเออมื้อนี้ครับผมผู้คุงกับทีมงานไทยอีสานบ้านเฮาก็สิได้กลับบ้านก่อน เออนี่แหละครับก็ยังถืออยู่คือเก่านั่นแหละครับ เออแต่ว่าก็มานำเพิ่น มานำคุณ ลุงโบครับพี่น้องลุงโบก็ถ่ายอยู่ข้างเทิง
ลุงโบว่านั่งอยู่
ครับแม่นครับ อันนี้ก็จ้างเรือเพิ่นลงมาครับพี่น้องเรือเพิ่นก็มารับแล้วนะครับช่วงค่ำๆก็จะได้กลับน้ำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เอออ่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับคุณแม่ครับผม
สวัสดีจ้า
เดี๋ยวถ้าเบิ่งเจ้าของ จักหน่อยพุ่นละเออเอา เดี๋ยวสิได้ขึ้นเรือน้ำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เออมันค่ำแล้วค่ำพอสมควรเนาะพี่น้องเนาะเออ เรือเพิ่นก็มาถามมาหยังก็เกรงใจเพิ่นพี่น้องกันสิถ่ายต่อก็ถ่ายได้อยู่ดอกจริงๆก็ได้ผู้มาก็มาผู้ไปก็ไปครับพี่น้องอ่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ